พี่เต้ครับเราสามารถหาความชันจากแคลคูลัสได้เลยเหรอครับพี่ไอ้ควายบอกนี่เลยว่าหาได้ หลักการแม่งมีอยู่ว่า คือถ้ามึงมีสมการที่เป็น y เท่ากับก้อน x แล้วกันไม่ใช่ฟังก์ชันแฝงเนาะถ้ามึงอยากจะรู้ว่าความชันสมการพวกเหี้ยเนี่ยแม่งเป็นยังไงวิธีการเลยก็คือ ให้มึงเอาสมการเหี้ยเนี่ยมา diff มึงตั้ง dy by dx diff x กำลัง2 diff บวก 3x ได้เหี้ยอะไรครับพี่ diff x กำลัง2หวด 2 ลงมาใส่ x จบ diff บวก 3x อ่ะ x ไม่มีกำลัง diff เสร็จ x หายเหลือบวก 3 จบ อนุพันธ์คือคำว่าความชัน ดังนั้นก้อนไอ้เหี้ยนี่ก็คือ m m คือ slope แม่งคือความชันอย่างหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ผมมี y เท่ากับ3 tan x slope คืออะไรครับพี่เขียน m เท่ากับแม่งเลยไม่เขียน dy by dx แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเลข 3 คูณกับตรีโกณ tan x ตามหลักการ diff 3 มึงจะคงอยู่เหมือนเดิม แต่ไอ้สัตว์ tan x ถ้ามึง diff ตามใบสูตรตรีโกณแม่งบอกว่า diff tan เนี่ยหลุดควายได้ sec กำลัง2อ่ะแล้วก็ตามด้วยมุม x เหมือนเดิม ถ้าตรงนี้เป็นตัวประหลาดก็จะคูณ diff ไส้ของไอ้เหี้ยตัวนี้แต่มันจบเพียงเท่านี้ หรือถ้าเกิดว่าพี่ผม y เท่ากับ2 ln x อ่ะอยากได้ slope diff 2 ln x คอนเซ็ปต์เหมือน3 tan เลยครับน้อง 2 อยู่เหมือนเดิม แต่ ln x ได้ 1 ส่วน x และจบไป ถ้าเกิดว่าน้องเห็นตัวอย่าง 1 2 3 3 ข้อนี้ ถ้าพี่ตั้งสมการเป็น y เท่ากับ e กำลัง x กำลัง2มึงว่าเหี้ยนี่ถ้ากูจะหาความชันด้วยอนุพันธ์ ความชันอนุพันธ์นี้ได้ตัวแปรหน้าตาไงมึงจัดมาครับไอ้สัส สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมจะขี้ yes ไงดีผมขึ้นมหาลัยเรียนวิศวะแล้วพี่ผมขี้ yes มากเลย แน่นอนครับน้องการเรียนแคลคูลัสในม.ปลายกับปริญญาตรีแม่งช่างแตกต่างกันนะครับสมองน้องอาจจะเกิดการพัฒนาแบบย้อนกลับได้ ซึ่งพี่เตเต้มีตัวช่วยให้มึงกับคอร์สแคลคูลัส1มหาลัย ราคา 2,800 บาท เป็นเรียนสดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เฮ้ยพี่ถ้าไม่ว่างเรียนสดอะทำไงดีแบบผมสอนเรียนสดอย่างเงี้ยพี่เต้เต้สอนเรียนสด 10 โมงถึงเที่ยงจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับได้เลยครับน้องไม่มีเหตุการณ์หลุดควายเกิดขึ้นแน่นอน ทุกครั้งที่เรียนสดมีคลิปย้อนหลังให้ครบ ราคา 2,800 บาท เริ่มเรียนเมื่อไหร่พี่ 12 พฤษภาคม สมัครวันนี้เลยเกิดอะไรขึ้นพี่เฮียมีคลิปให้มึงเตรียมตัวก่อนเป็นแคลคูลัสของมหาลัย และเจอกันในวันเปิดคอร์ส 12 พฤษภาคมสนใจจิ้มลิงก์และแอดมาพี่เตเต้สวัสดีครับ